ครับอ่าสวัสดีครับสบายดีผมเป็นพี่น้องเมื่อสู่คนน้องมื้อนี้กับพวกพวกเขาเจ้าเช่นเคยเนาะวันใหม่ channel เนาะมื้อนี้ก็สิมากินปลาหมึกพอดีเลิกงานมาก็เห็นอ่าแม่ค้ามันขายอยู่หน้าห้องเนาะก็พอดีซื้อมาร้อยหนึ่งนะเราไปเบิ่งกันว่ามันสิเป็นคุ้มบ่อ่ะกับเงินร้อยหนึ่งที่ซื้อมาอ่า
บ่ายสี่โมงสี่โมงไปซื้อได้ห้องแถวสองชั้นเห็นไหมติดกับห้องแถวเจ้าของนี่ล่ะโปรโมทได้โปรโมทให้แน่
ครับครับ
ย่างไปเลยก็ได้
เอาแม่ไม่ยางไปไหนอ่ะ
เอามัดใหม่ทีจะสุกหลายมันบ่แซ่บหมึกเขาบ่ให้ย่างสุกเอาพ่อ
อ่านี่แหละครับหมึกย่างครับหมึกย่างพี่น้องครับวันนี้ก็จะมากินหมึกย่างนะครับเออแล้วก็นี่แจ่วซีฟู้ดนะฮะเห็นไหมฮะอ่ามีแจ่วซีฟู้ดด้วยนะฮะอ่าปิ้งย่างหมึกนะครับย่างปลาหมึกนะฮะนี่ผมซื้อมาราคาอยู่เนี่ยครับอ่าก็ร้อยหนึ่งนะจะมีเนื้อด้วยแล้วก็มีตัวด้วยอ่ะนี่ครับพี่น้องครับอ่านี่ครับเออนี่วันนี้ก็ก็อยากกินมานานเลยนะฮะก็ไม่ได้กินมาหลายเดือนแล้วฮะนี่ครับอืมร้อยหนึ่งครับพี่น้องครับคุ้มค่าไหมครับอืมอืมปิ้งม่านห่อพี่น้องมามากินปลาหมึกไปเลยอืมข้าพเจ้ากินวันใหม่จะกินกับข้าวเหนียวพี่น้องอืมแปลกแปลกคนนะครับแปลกคนฮะข้าวเหนียวอืมเนื้อด้วยฮะเรื่องอยู่พี่น้องนี่เรื่องอยู่เนาะแม่ค้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเปิดร้านใหม่พี่น้องอ่าก็เลยเป็นอุดหนุนเพิ่นโอ้ยฝนตกด้วยมันเนี่ยฝนตกลิ้นๆเนาะพี่น้องอืมอืม กินให้อยากก็เลยพี่น้องนะ แซ่บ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  อืม นี่ เนื้อเน้นๆพี่น้องหมึกเน้นๆนะ อืม อืม